ถนนหนทาง มาแล้วหนึ่ง มาแล้วหนึ่งเกิ้ล มาแล้วหนึ่ง โยก
แม่จอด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 
กูจอดใส่มึงเลย มา มา ฮั่น เป็นยังไงล่ะ เป็นยังไงล่ะ กูยิ่งกลัวอยู่ ดูถนนหนทาง ดูซะก่อน
ไม่ร้อง น่ากลัว แม่ลองจอดไปข้างหลัง
ไม่เอา เอ้ย หลุม หลุม
คนลองดูไปข้างหลัง แม่ปรับเกียร์เร็วสุดได้ไหม
ไม่เร็ว แบตจะหมด แบตจะหมดแล้วเนี่ย ไฟส้มแล้ว
แม่วางโทรศัพท์ได้ไหม วาง
ไปไป